โคลีเซี่ยมบวงสรวงละคร 3 เรื่องยกทัพนักแสดงคับคั่งขานรับเวลาพรามไทม์ช่อง 7 HD ได้ฤกษ์ดีบวงสรวงละครกันไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ล่าสุดค่ายโคลีเซี่ยมรับศักราชใหม่บวงสรวงละคร 3 เรื่อง 3 รสนำโดยคุณพรพิมลมั่นฤทัยบอสใหญ่แห่งค่ายโคลีเซี่ยมค่ะ โดยงานนี้ยกทัพนักแสดงมากมายคับคั่งสำหรับละคร 3 เรื่องพร้อมลงจอในปีนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปล้นเหนือเมฆนักแสดงในเรื่องออฟชนะพลปูเป้เกษริน เอกรังสิโรจน์ไทยเอกพันธ์พีททองเจือกำกับการแสดงโดยบินบรรลือฤทธิ์ค่ะ ต่อด้วยรักร้ายสายลับละครรักโรแมนติกแอคชั่นค่ะนำแสดงโดยโดนัทภัทรพลประกบคู่นางเอกการ์ตูนนัชชา และคนกล้าท้าชนนำแสดงโดยยูโรยศวรรธน์เจนนี่ชยิสลา และนักแสดงอีกมากมายค่ะ โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมละครได้ค่ะ ในเวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 7 HD ค่ะ โดยจะลงจอเรื่องแรกปล้นเหนือเมฆทุกวันอังคาร โดยสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของละครกันได้ที่เพจโคลีเซียมเอนเตอร์เทนเมนต์กันค่ะ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีฤกษ์ดีนะครับ เพราะว่าละครเราจะ on air แล้วในวันพรุ่งนี้นะครับ แต่ณตอนนี้วันนี้นะครับละครของโคลิเซียมนะครับ3เรื่อง เราก็มาประดังประเดกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ3เรื่อง เพราะว่า ทุกเรื่องพร้อมที่จะ on air อยู่แล้ว ความรู้สึกอะว่า เราเคยทำหนังเลยเคยมาหลายเรื่อง เราก็รู้สึกว่าเฉยๆยังไม่แต่พอเป็นละครปุ๊บเนี่ยโอ้โหเป็นละครเนี่ยมันต้อง เขาเรียกว่าคนดูมันฟรีครับเป็นทีวีที่ฟรีที่ไม่ต้องไปเสียตรงเสียตังอะไร เพราะฉะนั้นออกมาเรื่องแรกมันต้องดีที่สุด
ก็เฉลี่ยครับ เพราะว่าในกลุ่มในแก๊งค่อนข้างจะเยอะนะพระเอกหลายคนมีพี่พีทมีทีมหลายคนในทีมปล้นครับ คือต้องบอกก่อนในการทำงานของปล้นเหนือเมฆ สนุกมากนะครับ ทุกคนแบบสนิทแล้วก็ไว้ใจกันค่อนข้างจะเร็ว แล้วก็ มุ่งมั่นในการทำงาน
ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย character โอลิฟเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ยิงปืนเก่ง แต่ว่าคือมันเป็นการยิงปืนแบบในสนามยิงปืนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเรามาเจอสถานการณ์จริงเนี่ยเราก็จะแบบใช่ค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าสั่นบ้างยิงได้บ้างยิงไม่ได้บ้าง แล้วก็จะไม่ชินกับเสียงปืนเงี้ยก็จะกรี๊ดกร๊าดอะไรเงี้ยตามสไตล์ character ของโอลิฟค่ะ
ก็ถ้าได้ชื่อว่าโคลิเซียมเป็นผู้ผลิตแล้วรับรองว่าความมันนี้การันตีได้เลย เพราะว่าทุกเรื่องที่ผ่านมานั้นก็โอ้โหแฟนๆประทับใจมากนะและปล้นเหนือเมฆก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รับรองว่าแฟนๆช่อง 7 HD โดยเฉพาะแฟนๆละครบู๊นี้ไม่พลาดแน่นอน
เรื่องที่รอคอยตั้งแต่ก่อนถ่ายจนกระทั่งถ่ายทำเสร็จ แล้วก็วันนี้ก็รอที่จะให้ on air พบกันแน่นอน รับรองว่าทั้งเดือดทั้งมันแน่นอนครับ ก็แฟนๆทุกคนนะครับของช่อง 7 แฟนๆโคลิเซียมฟิล์มแฟนๆของพวกเราทุกคนนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะก็ขอฝากละครเรื่องปล้นเหนือเมฆด้วยนะคะ แบบครบทุกรสจริงๆ มันสนุกมากๆ ก็อยากให้ทุกท่านต้องติดตามเลยนะคะ พรุ่งนี้1 ทุ่มค่ะ
ก็อยากจะฝากนะครับละครรักร้ายสายลับนะครับในนามของโคลิเซียมนะครับ รับรองว่า ความสนุกนะความบันเทิง ความดราม่าความ comedy มีครบทุกรสครับสำหรับละครเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทางโคลีเซียมแล้วก็ช่อง7นะครับที่ให้โอกาสน้องๆกับพวกเราได้มาสนุกสนานกันได้เจอกัน แล้วก็ได้ทำงานในสิ่งที่เรารักกันนะครับขอบคุณมากครับ
รักร้ายสายลับก็เป็นละครที่หนูตั้งใจมากๆเพราะว่าเป็น comedy ซึ่งเป็นละครที่อยากเล่นอยู่แล้ว แล้วพอมาเล่นเรื่องนี้เราเจอพี่เพชรก็คือยิ่งรู้สึกว่าแบบ complete มากๆ รู้สึกว่าละครเรื่องเนี้ยครบรสแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามจริงๆค่ะเพราะว่ามันสนุกครบรสจริงๆค่ะ
ค่ะก็อ๋อมนะคะก็ฝากติดตามละครเรื่องนี้หน่อยนะคะ เป็นละครเรื่องที่สองในชีวิตเลย ก็ อยากให้ฝากติดตามทุกคนทำเต็มที่มากๆแล้วก็พยายามมากๆค่ะ
ก็เรื่องนี้ก็ดีใจมากครับได้มาร่วมงานกับพี่เพชรนะครับผมก็เป็นผู้กำกับคนหนึ่งที่ผมฝันไว้ว่าอยากจะร่วมงานด้วยนะครับ
มีความตื่นเต้นบ้างในช่วงแรกแต่พอแบบแสดงไปสักพักก็รู้สึกเราก็คุ้นเคยกันนะครับรู้สึกไม่เกร็งมากขึ้นครับเพราะว่าพี่ๆเขาก็ช่วยให้กำลังใจผมทุกครั้งที่แสดงครับผม
เรื่องนี้รับบทเป็นแดเนียลนะครับก็เป็นร้ายนำของเรื่องก็เป็นเจ้าของบริษัทที่ ชอบนางเอกอยากจะได้นางเอกมาครอบครอง แต่ก็ติดที่ภรรยาเรา
ได้ทุกคนไปหมดเลยที่เป็นผู้ชายก็ประมาณนี้จะแบบหลอกคนดู
เรื่องนี้มันหลายรสชาติพี่
ใช่
มีดราม่าด้วยใน part ของผมนะมีแอคชั่นแล้วก็มี comedy ของน้องๆด้วย
ในแก๊งนางแบบเหมือนกันก็ตรงตาม character ค่ะ แล้วก็อยากจะฝากอีกเรื่องหนึ่งคืออยากให้ติดตามนะคะ เพราะว่าสาวๆนางแบบก็แซ่บเหมือนกัน แล้วก็มีอะไรแบบเล็กๆน้อยๆท้ายเรื่องให้แบบว่าได้ติดตามอยู่ค่ะ
ให้ติดตามความสนุกครบรสนะครับจากทีมงานแล้วก็น้องๆ แล้วก็ผลงานของทางโคลีเซียมนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น อีกรูปแบบหนึ่งของทางโคลีเซียมที่ทำให้โอกาสผมเนี่ยมาทำ romantic comedy action นะครับ แล้วก็พวกเราก็ตั้งใจทำออกมาให้มันดีที่สุด แล้วก็รับรองว่า มันครบรสแน่นอนครับ
ก็ตอนนี้ถ่ายทำไป 80%แล้วครับก็สนุกดีฮะเรื่องเข้มข้นนักแสดงทุกคนมีความตั้งใจในการทำงาน แล้วทุกคนก็มีฝีมือนะครับ มันเป็นเรื่องราวของตำรวจยศน้อยนะครับรักความยุติธรรม แล้วก็ถูกส่งตัวไปอยู่ที่ตะเข็บชายแดนบ้านที่ตะเข็บชายแดนนะครับ เพื่อไปรับภารกิจช่วยเหลือ พวกพี่น้องที่ตะเข็บชายแดนนะฮะแล้วก็บ้านเมืองที่ชายแดน เขาก็ต้องกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์ตำรวจกลุ่มหนึ่งด้วยกันนะครับ เรื่องมันก็จะสรุปว่าคนที่คิดไม่ดีฮะมันก็เหมือนจะแพ้ภัยไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องเอาคนที่ดีตำรวจที่ดี ปกครองที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ตำรวจใหม่ไฟแรงครับที่ตั้งใจทำมีอุดมการณ์เป็นตำรวจใหม่ที่ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นในสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเจอหัวหน้าที่ค่อนข้างที่จะไม่ดี แต่เราก็จะสู้เราก็จะไม่ถอยเหมือนกันครับ ก็จะเป็น character ที่มีความมีกลิ่นความ comedy ด้วยในเรื่องนี้ครับ
ก็เรื่องนี้รับบทเป็นพลอยสวยค่ะ ก็เป็นการเล่นละครบู๊เรื่องแรกของเจนนี่เป็นคนที่เก่งมากค่ะในเรื่องบอกเลยเรื่องนี้นางเอกแบบเก่งสุดๆ
คือจริงๆแล้วบทนั้นก็เป็นตำรวจนะ แล้วก็ตั้งใจทำงาน เชื่อฟังพ่อแม่ เป็นเด็กดีทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าตอนท้ายๆเนี่ยอาจจะแอบดื้อนิดนึง
ก็เป็นลูกของตำรวจค่ะที่ รักพ่อรักน้องแล้วก็ เปิดร้านขายของแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับ พลอยสวย ก็คือเป็นคนสดใสร่าเริงค่ะ ก็ถือเป็น ครั้งแรก ที่ได้รับบทเด่นๆนะคะ
ไปจีบแหวนนะครับซึ่งพ่อเขาก็ไม่ชอบในเรื่องก็จะเป็นแบบ comedy เล็กน้อยนะครับจากพ่อของเขา
เซอร์ไพรส์มากเรื่องนี้แนนซี่เล่นเป็นแม่นางเอกน้องพีพี เป็นแม่น้องพีพี นะคะ ก็ฝากด้วยคุณโสภาค่ะ
ก็ฝากติดตามคนกล้าท้าชนด้วยนะครับ พวกเราก็ตั้งใจมากๆ ทุกๆท่านเลยทุกคนร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับคนกล้าท้าชนก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีได้ฤกษ์บวงสรวงแล้วก็ขอให้ทุกคน รอชมความสนุกความมันคนกล้าท้าชนนะครับผม